อุปกรณ์ อ๋อ
แม่ไม่เห็นหนูเลย
ไม่เห็นหนูเลย เดี๋ยวแม่ค่อยให้หันไปเห็นหนูนะคะ ตอนนี้เรากำลังกินซูกิชิมาคนแรกค่ะ
ไปแล้ว คือบอกหนูวุ่นวายใช้มือได้เลยนะหมูถ้าไม่ใช้ด้วยพี่จะแย่งไปนะ ไม่ได้
ไม่ละค่ะ
เย็นเย็นเย็น
สวัสดีจ้า
เย็น
สวัสดีจ้า นี่ โอ้ย
แม่แม่
น้องกำลังกินแซลมอนนะคะ เด็กๆ มาแล้ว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  มากันทุกคนเลยนะคะ
หยุดนะคะ
ทุกคนหยุดกันละค่ะวันนี้ค่ะ น้องต้นน้ำน้องโฟกัส น้องเทพกมลน้องอินดี้ลุงตี้โฟกัส
ทำไมวันนี้ถึงหยุดอ่ะ
ชิวบ้ามา
ทำไมวันนี้ถึงหยุดอ่ะแม่
เป็นวันหยุดค่ะ เดี๋ยวเราจะปิ้งกุ้งย่างกุ้งกัน กุ้งแม่น้ำ
มีมันเป็นลูก
มีผัก อะไรคะ
มีมันเป็นรูปฟองดูด้วยนะคะ
อันไหนคะ
นี่ค่ะมันเป็นรูปฟองดูนะนี่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะ
จ้า
ก็ต้องเอามาย่างด้วยเอาไปเลยสเก็ต
นี่ได้แล้วนะลูกนะชีสอ่ะ
ใช้ได้เลย
กุ้งยังไม่สุก ยังไม่ได้
แซลมอนนะ
แซลมอน
ขออนุญาตใช้มือนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ดูว่าขิงกินแซลมอนนะ ถึงด้วย
มาดูวันแรก สวัสดีจ้า ใครที่เข้ามาดูวันแรก นี่แซลมอน นี่แซลมอน เป็นไงลูก โอ้ น่าจะเผ็ดน่าดู น้ำโมเป็นไง
ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ชีสฟองดูเลยค่ะ ชีสฟองดูค่ะ ยังไม่ได้ชีสค่ะ
อืมอร่อยมากแซลมอนเนี่ย
อร่อยไหมลูก กิน
แซลมอนแบบอร่อยจนแบบ อร่อยมากเลยแซลมอน
อืม
น้ำขิงชอบกินแซลมอนนะคะ น้ำขิงชอบกินแซลมอนนะคะ
อยากให้รีวิวห้องเรียนเหรอคะ ใช่ ทำไมแชทเงียบจังเลยเนี่ย นะโม น้องนะโมกำลังปิ้งฟองดูอยู่
ด้วยด้วย ปิ้งมัชเมลโล่
อุ๊ย โอ้ยมันพลิก อืม
นี่ของฉันเลย เอ้าพี่อยากกินมาสิ เดี๋ยวให้เดี๋ยวแบ่งให้ชิ้นหนึ่ง แป๊บนึง
แล้วก็จิ้มช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
มีช็อกโกแลตด้วย ลองดู
น้องโฟกัส สวัสดีค่ะ
อ้าวมันกระเด็นใส่หนู ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่เราสั่งชีสมา
ลูกความมือไหม ความมือไหม เอาน้องน้องของที่จานไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา
กินเลยนะ อืม อร่อย
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่น้องน้ำขิง
ปิ้งมัชเมลโล่
นี่เดี๋ยวรอจิ้มชีส
ขอจิ้มชีสหน่อยดิ ไอ้นะพี่สั่งนะ อันนั้นพี่สั่งนะน้ำมู อ่าอยากสั่งด้วย
มาไลฟ์ค่ะ ก็ดูว่าจะมีคนดูเยอะไหม
เออไม่ใช่ร้านเองใช่ไหมแม่
อ่า ชีส นี่น้องน้ำโม
และจะให้พี่
อ่า น้องน้ำโมน้องน้ำขิงปากเปื้อนมากแล้ว อืม ของแม่มีเอ่อซุปด้วยนะคะ
อ้าว แต่ไม่ถ้วยพกมั่งอ่ะ
นี่เขาชิมแบบนี้ลูกเขาชิมแบบนี้นะเขาชิมแบบนี้
อ๋อซุปน้ำร้อนเหรอ
อืม ลองซดดูอร่อยมาก
ร้อนร้อนไหม
ไม่ร้อน
เย็นใช่ไหมแม่
ไม่ไม่เย็นด้วยกำลังดี เอาโค้กค่ะ ยังไม่สุก
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอคะ
นี่เพิ่งเอามาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหม
ใช่ แม่กินแบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นนะคะ แม่ปาล์มต้องย่างให้เป็นสีเหลืองค่ะจะกรอบมัดเมลโล่นี่พี่ๆเขาบอกว่าต้องย่างให้เหลืองค่ะ
ขอสั่งเหมือนแม่มั่ง อืม
อันนี้ฝาปิดมันลูก น้องจะเอาทำไมปิดฝาเหรอ
ป้ามันลอง
อ๋อ เขาบอกว่าต้องย่างให้เหลือง
มันหมดแล้วอ่ะมันหมด
อ๋อเดี๋ยวแม่สั่งใหม่ให้ค่ะ น้องไม่เล่นอ่ะถ้าน้องจะเล่นน้องจะเก็บตั้งกินตรงนี้อ่ะลูกอ่ะ
อ้าวอ้าวแจ้งแล้ว
เข้าห้องน้ำไปแม่สั่งเป็นเซตเนื้อนะคะ
ได้เด็ดยังไงอ่ะ
ปิดแบบนั้นแหละเมื่อกี้อะน้องไม่ต้องอย่างเงี้ยเอออืมเห็นไหมเปื้อนแล้ว ไม่ต้องปิดแล้วนี่เขาปิดกันแบบนี้
เห็นไหม
นี่เขาปิดกันแบบนี้
อ๋อ
น้องน้ำขิงน่ารักมากค่ะ
อา
ขอบคุณนะคะ
อากินซอสแบบดิบๆแล้วแก้วน้ำไปแก้ว
นี่แซลมอนกินให้หมดเร็ว
ไม่ใช่ตะเกียบมาตะเกียบมา
นี่ชีสใครจะจิ้ม เอ่อ กุ้ง อ่ะกุ้ง
เอามาจิ้มซอส
เด็กๆเขาชอบกินเบคอนกันนะคะ
เบคอนมาให้ผมอยากกินเบคอนเลย
ขยุกขยุกขยุกแล้วนะจ๊ะ เนื้อเขาสไลด์แบบบางมากเลย
เอาแซลมอนไปจิ้มซอสไปสิ พี่สาว ลองเอาแซลมอนไปจิ้มไปจิ้ม
อันนี้หมดแล้ว
ซอสช็อกโกแลตไหม ไม่มี
ค่ะของน้องค่ะ
พี่ซ่า
อันนี้เอาเก็บได้เลย
ลองเอาแซลมอนไปจิ้มซอสซอสอะไรช็อกโกแลตไหม
เพราะน้องน้ำขิงไม่มาค่ะ
พี่สาวเอา
คุณแม่บ้าง คุณแม่บ้างนะ
แม่กินด้วย
อืม
อันนี้พี่จ๋าอยากเอาซิโล
เด็กๆดูกันตรงนี้นะคะ
เอาดูกันตรงนี้ แม่ไปจิ้มซอส
อืม
สองเลย
ช็อกโกแลตเหรอ
นี่ใครใครเอ่อ ชีสนะ เก็บเร็ว โทรศัพท์ตก
ไปเก็บอีกอันน้องค่ะ
เบคอนเบคอนเบคอน
เบคอนเบคอน เบคอน
เบคอนไม่ใช่เบคอน
แต่เดี๋ยวพี่สาวบอกว่าเบคอน
เอาชีสแล้วก็เอามันเมลโล่
ข้าวโพดชีสสอง มัสเมลโล่สอง
แล้วก็ โล่ บ้านเรามีนี้อยู่แล้ว อุ้ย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  ไม่อยาก ทั้งหมดนี้ นี่คนดูลุงนี่คนดู
แม่
ทำไมกินแบบนั้นนะลูกเดี๋ยวแม่สั่งใหม่ให้
อร่อยดี
จะไม่ละน้องคะ ถ้ายังหมุนอยู่แม่ปิดไลฟ์ดีกว่านะหมุนหมุนหมุนโอเคค่ะงั้นแม่ปิดไลฟ์นะคะ เจอกันเดี๋ยวแม่ไลฟ์ใหม่นะบ๊ายบาย
อีกแล้วตลอดเลย
ตลอดเลย